ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในงานแล้วนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในกันเลยนะครับ ไปกันเลย
Speak of the devil, my oh my. Walking with that devilish smile. That's one thing I haven't seen in a while. Got me reminiscing about our good times.
มาสัมภาษณ์นะครับ เป็นไงบ้าง อันนี้คือแสดงเป็นอะไร
แสดงเป็นเต้นเต้นของ
เอาเต้นเหรอ เต้นให้ดูสักเพลงหนึ่งได้ปะสักท่าหนึ่ง
ก็ไปดูจริงเกลียด
<laughs> หนึ่งสองสามโอเค เยี่ยมมากครับพี่ เยี่ยมมาก สวัสดีครับ นี่วับวับวับได้ไงนะครับ แล้วก็ลองอยากรู้ว่าเราก็ลองไปถามนี้ครับแล้วเรามาดูกันเลยเยอะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยังอ่ะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อันนี้แสดงเป็นอะไรครับ
อ๋อ เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ไปแล้วไปออกมา
ลืมป้ายที่ไหน
ไม่มี เออมาเอาแนวนอนที่แนวนอน
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
นี่โคตรมากอ่ะ
อีแม่ไปไหนวะ อีแม่อยู่ฝั่งนู้น
มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับคนเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวหาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุดสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า เดินหน้าเศร้าหดหาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วัน น่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอา ทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่า มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าฉันสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารจะดีจะไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่า
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ